ดูฮะ เจ้ากระรอกมันก็ หากินตามโคนต้นไม้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆว่า เขาหากินอะไรกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ก็ไม่รู้ว่าเขาแทะเปลือกของ ไม้เพื่อหา พวก หนอนพวกแมลงหรือเปล่า หรือว่าเขากินเปลือกไม้ เดี๋ยวก็ จะค่อย ค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ๆอยากจะดูว่าเขา วิธีการ หากินเขาหากินแบบไหน นี่แหละธรรมชาตินะ ที่เรา หาดูกันได้ยาก หางเขาสวยฮะนะ หางเขาโอ้โหดู ฟูฟ่องลายสวยนะ สวยงามเนี่ย ยังเสียดาย เอ๊ะ จะกลัวหรือเปล่า อันไหนไปละ